การสร้างแบบสอบถาม Query การสร้างแบบสอบถามข้อมูล คือการเลือกกลุ่มของข้อมูลตามที่ผู้ใช้ต้องการมาแสดงผล เป็นการส่งคำสั่งหรือการร้องขอข้อมูล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของข้อมูล ในการดำเนินการกระทำกับข้อมูลหรือทั้งสองอย่าง สามารถใช้แบบสอบถามเพื่อตอบคำถามง่ายๆ และทำการคำนวณ รวมข้อมูลจากตารางต่างๆ หรือเพิ่ม เปลี่ยนแปลง หรือลบข้อมูลตารางได้ การสร้างแบบสอบถามข้อมูล จะประกอบไปด้วยตารางหรือ Table ตั้งแต่หนึ่งตารางขึ้นไป และเงื่อนไขที่ผู้ใช้ต้องการให้แสดงข้อมูลนั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้งานของผู้ใช้ข้อมูล การกำหนดเงื่อนไขในการสอบถามนั้น ต้องใช้เครื่องหมายดำเนินการต่างๆ การสร้างแบบสอบถามข้อมูลในมุมมองออกแบบ Query Design เป็นการสร้างการออกแบบด้วยมุมมองของตัวเอง โดยมีเครื่องมือในการสร้างแบบสอบถามในมุมมองออกแบบดังนี้ ไอคอนเลือก คือชนิดแบบสอบถามใช้เลือกข้อมูล ทำให้แบบสอบถามเลือกและแสดงระเบียนจากฐานข้อมูล ไอคอนสร้างตาราง คือชนิดแบบสอบถามใช้สร้างตาราง ทำให้แบบสอบถามเลือกระเบียนจากฐานข้อมูลและบันทึกระเบียนเป็นตารางใหม่ ไอคอนผนวก คือชนิดแบบสอบถามแบบผนวกข้อมูล ทำให้แบบสอบถามเพิ่มระเบียนลงในตารางที่มีอยู่ ไอคอนอัปเดต คือชนิดแบบสอบถามแบบปรับปรุงข้อมูล ไอคอนแบบตาราง คือชนิดแบบสอบถามแบบตาราง ซึ่งจะรวมค่าข้อมูลสองชุด ชุดหนึ่งแสดงลงทางด้านซ้าย และอีกชุดจะแสดงตามขวางของแผ่นข้อมูล ไอคอนลบ คือชนิดแบบสอบถามใช้ลบข้อมูล ทำให้แบบสอบถาม ลบข้อมูลที่มีอยู่ ซึ่งข้อมูลนั้นต้องตรงกับเกณฑ์ที่กำหนด การสร้างแบบสอบถามข้อมูลด้วยมุมมองออกแบบมีขั้นตอนดังนี้
ไปที่คำสั่งสร้าง เลือก ออกแบบ Query จะปรากฏกรอบตอบรับของการแสดงตาราง ให้เราเลือกตาราง Employee คลิกปุ่มเพิ่ม ปิด ในตาราง Employee จะประกอบไปด้วยชื่อ field ต่างๆ เราสามารถขยายกรอบเพื่อให้เห็น field ทุก field ใน Employee ส่วนด้านบนนี้จะแสดงชื่อตาราง ส่วนด้านล่าง จะประกอบไปด้วยแถวที่แสดงเขตข้อมูลหรือว่า field ที่เราต้องการเอามาแสดง ตาราง เรียงลำดับ แสดงข้อมูล เกณฑ์ หรือถ้าเราต้องการให้แสดงข้อมูลใดๆ เราสามารถใช้เมาส์ชี้และดับเบิลคลิก เพื่อให้มาปรากฏในตำแหน่งที่จะให้แสดงเขตข้อมูลหรือว่า field ในที่นี้เราต้องการโค้ด อี เอ็ม พี เราดับเบิลคลิกนะคะ name อี เอ็ม พี surname อี เอ็ม พี และต้องการ field gender วิธีการเรียกดูดูข้อมูลที่เราต้องการให้แสดงใช้คำสั่งเรียกใช้ หรือเราจะคลิกที่มุมมอง ในมุมมองของ Query จะมี สาม มุมมองนะคะ ในขณะนี้เราอยู่ในมุมมองออกแบบ ซึ่งจะมีมุมมองแผ่นข้อมูล และก็มุมมอง เอส คิว แอล ในที่นี้เราเลือกมุมมองแผ่นข้อมูล ซึ่งจะปรากฏข้อมูลซึ่งเราใส่ไว้ในตาราง แต่เราเลือกมาเป็นบาง field ถ้าเราต้องการกลับไปใส่รายละเอียด เราก็เลือกไปที่มุมมองออกแบบกลับไปแก้ไขนะคะ ในแถวที่แสดงเขตข้อมูลหรือชื่อ field ในตารางก็จะแสดงชื่อของ Employee ส่วนการแสดงก็คือจะมีเครื่องหมายถูกมาให้เราโดยอัตโนมัติ เกณฑ์หรือเงื่อนไข ถ้าภาษาอังกฤษตรงนี้เกณฑ์ก็จะเป็น criteria นะคะ เราต้องการให้แสดงเพศเฉพาะเพศชายอย่างเดียว เราก็พิมพ์คำว่าชายลงไป อันนี้คือแถวที่เป็นเกณฑ์นะคะ เรียกใช้ ในตารางของพนักงาน ซึ่งเมื่อกี้มีจำนวน ห้า record แต่ตอนนี้จะปรากฏเฉพาะพนักงานที่เป็นเพศชายอย่างเดียว ก็จะมีข้อมูลอยู่ สาม record Query Icon นะคะ ที่แถบแถบจะแสดงไอคอนของ Query หนึ่ง เราก็สร้างเงื่อนไขว่าต้องการให้แสดงเฉพาะเพศชาย เราก็จะได้ข้อมูล Employee มาอีก หนึ่ง ตารางหรือแบบสอบถาม หรือ Query นี่ก็เป็นตารางซึ่งเรามีเงื่อนไขว่าเราต้องการให้แสดงเพศชายอย่างเดียว ถ้าเรากลับไปที่มุมมองการออกแบบนะคะคำว่าเพศชายก็จะมีเครื่องหมาย double quote ครอบไปเนื่องจากเป็นข้อความหรือว่าเป็น text เราจะบันทึก Query นะคะ ตอบใช่ โปรแกรมจะให้โปรแกรม Microsoft Access จะให้เราบันทึกชื่อก่อนนะคะ Query Gender เราจะบันทึกว่า Query Gender ก็คือแสดงเพศ ตอบตกลง เราก็จะได้ Query หรือตาราง ซึ่งเราไม่ต้องกำหนดโครงสร้างใดๆ เราเพียงแต่ใส่เงื่อนไขตามที่เราต้องการว่าต้องการให้แสดงตารางใหม่ ซึ่งมีเฉพาะเพศชายอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นการสร้างแบบสอบถามหรือ Query นะ